ครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ bypass passcode นะครับ หรือว่าปลดรหัสหน้าจอ iPhone นะครับ การ bypass นะครับ การ bypass ไม่ได้เป็นการปลดถาวรนะครับ เป็นแค่การปลดรหัสนะครับ ปลดรหัสเฉยๆ iCloud ก็ยัง on อยู่นะครับ สถานะ iCloud ยัง on อยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็น off นะครับ ตัวเครื่องเป็น iPhone หก เอส นะครับ iOS สิบสามจุดห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้ผม jailbreak แล้วนะครับ ตัวเครื่องอก่อนจะทำงานนะครับ ตัวเครื่องต้องทำการ jailbreak ก่อนนะครับ ในส่วนของการ jailbreak ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ลองลองไล่หาดูนะครับในช่องของผมนะครับ หรือในในเว็บไซต์นะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกต้องทำการลงทะเบียน เอส เอ็น ก่อนนะครับ นะครับ เอา เอส เอ็น นะครับ ก๊อป เอส เอ็น มามาลงทะเบียนนะครับ ลงทางติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ นะครับ ถ้าลงทะเบียนแล้วจะตรงนี้จะเป็น register สีเขียวๆนะครับ ถ้ายังไม่ลงทะเบียนจะเป็นสีแดงนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาหลังจากที่ jailbreak แล้วนะครับ ให้เราทำการ backup นะครับ backup Data นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้อง backup ก่อนทุกครั้งนะครับ รุ่นที่รองรับก็จะมี iPhone ห้า เอส ถึง iPhone X นะครับ ย้ำนะครับต้อง jailbreak นะครับ jailbreak ก่อนนะครับ ถ้ามี MacBook ก็จะง่ายนะครับในการ jailbreak นะครับ ผมใช้ MacBook ในการ jailbreak นะครับ ในช่วงท้ายนะครับ ในช่วงท้ายก็จะ หลังจากที่เรา bypass เสร็จนะครับ ในช่วงท้ายก็จะมีวิธีการนะครับ วิธีการลบ jailbreak ตัดอัปเดต ตัดฟังก์ชัน reset นะครับ ตัดฟังก์ชัน reset แล้วก็ เปิดการแจ้งเตือนนะครับนะครับ อย่าลืมทำนะครับ หลังจาก backup เสร็จนะครับ backup เสร็จแล้วก็ erase นะครับ erase all นะครับ ตัวนี้ iOS สิบสามจุดห้าจุดหนึ่ง ใช้ ตรงนี้นะครับ ใช้ erase all ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทบทวนก่อนนะครับ เพราะว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หน้าตาแปลกๆนิดนึง erase all นะครับ ย้ำนะครับ ย้ำอย่าลืม backup นะครับ โอเค <coughs> Erase เสร็จนะครับ เครื่องก็จะ ทำการ wipe ตัวเองนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็รอนะครับ รอเครื่องบูตแล้วก็ ต้องอาเอาเครื่องไป jailbreak อีกรอบนึงนะครับ นะครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับ ก็จะติดหน้า Hello แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ jailbreak อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต jailbreak กับ MacBook นะครับ Erase แล้ว jailbreak แล้วนะครับ ก็มาที่คำสั่ง activate device นะครับ passcode ตรงนี้นะครับ โอเค เขาบอกให้ต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวลองตั้งค่าดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เหมือนผมจะมี ผมจะเห็นการข้ามการตั้งค่าอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ Skip Setup นะครับ จะเป็นการกด ข้ามนะครับ ข้ามการตั้งค่าไปหน้าหลักเลยนะครับ โอเค เครื่องก็จะดีดเข้าหน้าหลักเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่านะครับ จากนั้น <coughs> เดี๋ยวนะครับ ให้ เมนูเสร็จก่อนนะครับ จากนั้นก็ ให้เราไป ที่ เดี๋ยวนะครับ Tool นะครับ Tool ให้เราไป fix การแจ้งเตือนนะครับ fix การแจ้งเตือนเสร็จแล้วก็มาที่ Tool แล้วก็ Block โอ ที เอ แล้วก็ Fix Bank นะครับ Fix Bank เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ สำหรับ เครื่องที่ bypass ด้วยโปรแกรมอื่นนะครับ แล้ว ไม่แจ้งเตือนนะครับ ไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็ให้มาใช้โปรแกรมนี้เลยก็ได้นะครับ fix การ fix การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ตัดอัปเดต ลบตัว jailbreak นะครับ หรือว่า ทำให้แอปธนาคารทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับ Fix Bank App นะครับ ในบางเครื่องนะครับ ถ้าโปรแกรมไม่ทำงานนะครับ ก็ให้เราไป jailbreak ก่อนอีกรอบนึงนะครับ แล้วค่อยมาค่อยมาใช้คำสั่ง โอเคนะครับ fix การแจ้งเตือนเสร็จแล้วก็มาที่ Tool นะครับ แล้วก็มา ตัดอัปเดตนะครับ ตัดอัปเดตแล้วก็ ปิดคำสั่ง ตั้งค่าโรงงานนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ลบ jailbreak ครับ เปิดการทำงานของแอปธนาคารนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการ bypass passcode นะครับ แล้วก็ fix การแจ้งเตือนตัดอัปเดต แล้วก็ ลบตัว jailbreak นะครับ ด้วยโปรแกรม FRPFILE Premium ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ